ทางฐานครับ
บนฐานนะครับทีมงาน เสี่ยฐาสั่งลุยนะครับผม บังไฟถวายปู่ตานะครับ
สตาร์ทรถเมื่อไรกัน
ไปลูกไปไปลูกไป ดันไปลูกทำไป ไป เข่งไปลูกเข่งไป ไป
สุดยอดของการเดินทางครับทีมงานเสี่ยฐาสั่งลุยนะครับ
การเดินทางครับ
ออกแบบมีเสียวนะครับจะไปได้นะครับ
แปดกิโลกิโลจะไปได้ครับ
แต่ขาแรกออกแบบนี้อ้อยแน่นิดนึงครับ
งัวมาเบิ่งหน้าเชียนยัง
เนี่ยมึงเห็นต้อมแอลไว้แล้วก็ว่าสีล่างเพี้ยนเนี่ยก็หน้าวันที่เรียก
ควนขาวออกนะครับ
สุดยอดของการเดินทางครับการเดินทางจังหวัดแรกถือว่าไปดีๆเด้อพี่น้องเอ้ย
พอเดินสวยงามครับ
แบบมีเสียวตลอดมีเสียวนิดนะครับ
ตอกแรกตอกแรกนะ
เผาหลายหน่อยหนึงนะครับตอนนี้
เดี๋ยวผมส่องกล้อง
ไปอีกหน่อยลูกไปอีกหน่อยไปลูกไป
เอ๊ะ พอเดินไปอีก
เบรกสูงนะครับบางนี้นะครับ
สั้นสั้นคือดอก
โอ้ยเบาใหญ่ไหวแนวนิ่งนิ่ง
เรียบร้อย
เรียบร้อยแนวนี้
นะครับ บอลยังติดนะครับตลอดเขาหลายนะครับ
หางเบาครับหางเบาครับเบิ้งแล้วครับแต่ก็ยังดันหน่อยนึง
เดี๋ยวก็เบิด
ขอดีคือบินสูงนะครับ
เดี๋ยวก็เบิด เบิดลูกเบิด เบิดเรียบร้อย
จางออกจางออกนะครับ
โอ้โทษเลยบอกว่าประกาศเลยผมไง ไงที่ใจเถอะวะ
น้ำหนักหางก็ถือว่าเบานะครับทีมงานเสียฐา สั่งลุยนะครับ บางนี้นะพี่น้อง ขอดีคือจังหวะแรกบาดเสียวนะครับแต่ขอ จังหวะแรกง่วงมากครับ ครับ
สิขายบักฮุงสุกได้ซ้ำได้จังหวะ เออบักฮุงถ้าสิสุกตั้งโดนบันไดจังหวะ
แปดเดือนกับว่าเป็นหน่วย
เออ
อยู่ในเมฆนะครับอยู่ในเมฆ
ดุนกันทีเรียกกูละ
ใจหินสิบ่ส้นบักเดียว
เถิบออกมาเถิบออกมาเดี๋ยวก่อน รถมาท่านมาดอกรถมาท่านมาดอก
อยู่ในเมฆอยู่ในเมฆ
อยู่ในกลุ่มเมฆนะครับตอนนี้นะครับพระท่านโพนะครับ
นะครับ
อยู่ในกลุ่มเมฆนะครับ
แต่ว่าง่วงมากนั่นเห็นหน้าต้อมเอาไว้ก็เลยจัดใจสู่อีกกองหนึงไว้ที่ต้อม
ร้อยสามสิบพันไป
โอ้จังหวะแหลกเสียวครับ
เออมันออกกิโลไปกู
โอ้ยเจิดไปเลยแล้ว
มันตั้งลำสองบอกให้หมุนบ่ทันหมุนนี่นั่น
หมวกมาเห็นต่อมแอวไว้ก็เลยใจสูงป้องนึงจะได้
บ่ทันหมุนนะคือ
ไปก็นะได้มาบอก
บ่บ่ดีสุดบ่ดี
สู้ครับครับสู้ครับว่า
ร้อยเจ็ดสิบผ่านแล้ว
จังหวะหมวกกันไม่เห็นหนา
รอรุ่นที่โชคที่มานะครับเอาน้องชายครับเป็นไงครับ
ใจสูงอีกทีนึง
จังหวะแรกครับเป็นยังไง
เดี๋ยวครับ
เสียวนะครับเนาะ
เป็นรถเอลแข็ง
รถแอลแข็งนะครับ
จังหวะแรกกันแต่บ่ได้ก็เป็นสันนอกบอกว่า
ถอดบ่เคยหมุน
ยังไม่ทันโพนะครับ ตอนนี้
ถอดบ่เคยหมุนบ่ไป สองร้อยพันไป
สองร้อยพานแล้วนะครับ
สองร้อยพันเดี๋ยว เฮ้ยเขาเอาสองร้อยพันไป
นี่โพมาแล้วโพมาแล้ว สวงสวงเอารุ่นกันเลยละ
อีกร้อยแปดสิบเลยบ่
เบาเบาเบาเข้ามาแพ้บ่เป็นสิกินได้บ่แค่นั้นละ
นั่นนั่นนั่นลงไฟ
กลางเมฆนี่นี่
งามเลยนะ
เบาบ่ครับ
ยุคก้อนเมฆดำเบามันหมุนตัว
ช่องน้ำเงินนะช่องน้ำเงินนะ
น้ำเงินกับ
ตาเปล่าเห็นเลยนี่
การน่ะนั่นน่ะช่องน้ำเงินดำดำ
เบานะครับเบา
นั่น ได้ได้ได้
สี่ร้อยคือเก่า
ได้
สี่ร้อยคือเก่า
ได้ได้
สี่ร้อยคือเก่าต่ำกูฟันทงเลย มันเข่าหลังเมฆได้ไหม
มันหมุนงามใช่ไหม
เข่าหลังเมฆอยู่ครับผม
ดำมันบังอยู่มันบังเมฆดำอยู่
สุดยอดมากๆนะครับสำหรับทีมงานเสี่ยฐาสั่งลุยนะครับน้องชายนะครับ
ยังสูง
บ่เห็นใน เอฟ ซี ผิดหวังนะครับผม ฮะ
ได้แล้วเนาะ
สี่ร้อยคือเก่าเข้าฮอดหลังเมฆยิ่งได้ไหม
นั่นนั่นนั่นพอออกมาแล้วนั่น
นั่นโผล่มาแล้วนั่น
นั่น ฟ้าขาวๆนั่นกันการนั่น
นั่นฟ้าขาวน่ะ
ช่อง
โอ้คุณบอลนี่
รถชุดนั่นนั่นนั่น นั่น
โอ้พี่พี่พี่
เออลงงามได้นั่นลงงามได้นั่น
เบาครับเบาเบานี่เนี่ย
นั่น
ฐานบ่ดี
แม่นบ่ลงบ่ไกลจ้ะนั่น ลงงามจะได้นั่น
ถ้าลงท่านี่ก็สี่ร้อยละ
นี่นะหมุนโตดีนะ โคตร
เดี๋ยว
ทำได้หรอไอ้ก้อง
ย่างย่างกำลังเก่าสิบ
โอ้ยมันหมุนโตงามแห้งนั่นนั่นจะได้ก็ผ่านนั่นนั่น
อีกร้อยสิบวิได้บ่
ได้
ได้ผ่าน
ร้อย
ร้อยเด็กที่สบายเพราะมันหนิ่งแห้ง
สามร้อยผ่านไปนะครับ
อีกร้อยสี่สิบ
อีกแปดสิบวิรุ่นกันเลย
อ้าว
ผ่านได้ผ่าน
ผ่านบ่
ผ่านครับ
ผ่าน
อากาศมันดี
ผ่าน
อากาศมันดีแห้งครับ
เพราะว่าในร้อยอีกนะลงมานี่ร้อย
สุดยอดมากๆนะครับทีมงานเสี่ยฐาสั่งลุยนะครับ ตอนนี้
แต่ว่านี่มันเบาแต่ว่า
เดี๋ยวซูมซูมไปครับซูมเห็นบ่
ฟ้าขาว ลงงามเลยน่ะ
เท่าไหร่เท่าไหร่กล่องเดียวดิ
สามร้อยกว่า
สามร้อย
สามร้อยสี่สามสิบเลยนี่
อีกหกสิบปีกล่อง
สามร้อยสามสิบ
แต่ว่าแพ้ ได้สุดเลย
มันเบ้าครับมันเบา
แพ้เจ็ดสิบ เออแพ้เจ็ดสิบเสร็จเลย
เสร็จเร็วแพ้เจ็ดสิบ
บ่ไก่ได้กล่องนี่
กับบ่ไก่เห็นอยู่เห็นแต่มันเบ้าครับที่นั่นกับกับมันสิย้อนบ่ท่านี่ย้อนหางบ่
สี่สิบผ่านไป
สี่สิบหรอบ่
เออโอ้ยบ่อยู่สี่ร้อยคือเก่า
นี่มันสิย้อนหางบ่
แปดสิบ
อีกหกสิบเนาะ
แปดสิบรุ่นกันเลยถาได้เก้าสิบไป
สามร้อยสี่สิบอีกหกสิบวิ
นี่เด้ลูก
นี่เด้
ลงลง
หกสิบหกสิบหกสิบ เอาหกสิบผ่านไป สี่ร้อยกว่า
สี่ร้อยพอดีกล่องได้สามร้อยเก้าสิบ
แห้งต่ำแห้งเบา
กล่องได้สามร้อยเก้าสิบกล่อง
มันลงใกล้ๆนี่จ้ะ
เจ็ดสิบห้าพันไป
กับพาน้องเขา
สามสามร้อยเจ็ดสิบห้าเดี๋ยว
ได้เก้าสิบเก้าสิบห้านี่ ได้สามร้อยเก้าสิบห้า
แปดสิบผ่านไป
สี่ร้อย
นี่นะครับเห็นเป็นล่างๆอยู่นะครับ
เก้าสิบผ่านไป
น่ะสี่ร้อย
เห็นเป็นล่างๆนะครับ
สี่ร้อยยังวะ เป๊ะ
สี่ร้อยพอดีครับผมสำหรับทีมงาน เสี่ยฐาสั่งลุยนะครับสี่ร้อยพอดีนะครับ สุดยอดมากๆนะครับทีมงาน ครับผมสี่ร้อยพอดีนะครับสำหรับ ใครที่เขามาชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับในช่อง YouTube นะครับ ก้องคาสโนว่าพาจวดนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ
ตัวหนึ่งกับซีเมน